ครอบครัวค่ะมันเป็นสิ่งที่น่ายินดี
อืม
พี่ก็ได้แต่หวังว่าวันหนึ่งญาญ่าจะพูดว่าเป็นแฟนที่ดีบ้างนะครับ
มากๆ
อวยพร
พูดถึงโชว์บนเวทีเมื่อกี้หน่อยค่ะร้องเพลงคู่กัน inner ดีมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
หนูว่าบรรยากาศมันช่วยด้วยค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
ก็แฟนๆหลายๆท่านนะครับ ก็มาวันนี้ด้วยนะฮะสนุกด้วย
อ่ะ เอาให้เต็มที่ค่ะเอาให้เต็มที่
เราอยากให้คนดูสนุกใช่ใช่ แล้วเพลงก็สนุกด้วยครับผม
ส่งสายตากันเมื่อกี้กล้องซูม close up ค่อนข้าง เป็นไงคะย่า
แหมก็
ช่วยกันส่งหรือว่ายังไงคะ
เป็นโชว์มันเป็นโชว์มันเป็นโชว์ที่สนุก
มันเป็นโชว์เพลงมันเป็นโชว์เพลงรักด้วยค่ะ
อ่า
เราก็เต็มที่
เรียกว่าอินเป็นพิเศษไหมคะ
มันก็
เต็มที่เต็มที่เต็มที่เลย
เต็มที่เต็มที่เต็มที่
จริงๆได้ร้อง
เออ
เต็มที่กับงาน
แบบนี้ด้วยกัน ได้ร้องแบบนี้ด้วยกันบ่อยไหมคะจริงๆแล้ว
ร้องเพลงแบบนี้น้อยครับน้อย
ก็ยาน้อยค่ะส่วนมากจะเป็นเพลงสนุก
เพลงนี้นี่ร้องด้วยกันมากี่รอบแล้วคะลูก
ตั้งแต่คอนเสิร์ตก็รวมๆได้ประมาณ4ครั้ง
เออ อ่ะมาที่วันเกิดคุณพ่อบ้าง
อ๋อ
เป็นไงบ้างคะได้จัดฉลองอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆอาจจะไม่ใช่แบบโอ้ยวันเกิดที่คุณพ่อต้องแบบฉลองอะไรก็พาคุณพ่อไปกินข้าว
เออ
ด้วยแล้วก็น้องว่างก็เลยชวนน้องมาด้วยน้องเพิ่งเสร็จงานอะไรก็ตามมาอะไรเงี้ยก็เป็นปาร์ตี้เล็กๆครับผมคุณพ่อก็ได้กินอาหารญี่ปุ่นก็ happy แล้วนะครับผมได้กินเค้กอร่อยๆด้วยก็
อ่า
happy แล้ว
เรียกว่าเป็น
นี่เขาก็ซื้อเค้กมาให้คุณพ่อ
ใช่ค่ะก็ดีใจค่ะเป็นบรรยากาศที่แบบน่ารักมากค่ะเป็นลูกคนหนึ่งที่ดีมากๆที่แบบว่านั่งป้อนให้คุณพ่อตลอดทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูดูหนูก็เหมือนได้ happy ไปด้วย
เวลาเราเห็น moment แบบพี่ณเดชน์เขาดูแลคุณพ่ออย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างคะญาญ่า
หนูว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยค่ะไม่ได้อวยกันเองนะคะแต่ว่ามัน นานๆทีจะเห็นค่ะแบบว่าแบบ ลูกที่อายุ เท่านี้แต่ว่ายังแบบว่า give 100% มากๆกับครอบครัวค่ะมันเป็นสิ่งที่น่ายินดี
อืม
พี่ก็ได้แต่หวังว่าวันหนึ่งญาญ่าจะพูดว่าเป็นแฟนที่ดีบ้างนะครับ
มากๆ
พี่ต้องการอันนี้แหละ อันนี้ณเดชน์อันนี้ไม่ได้ลั่นใช่ไหมคะ
แซวเล่นๆไม่มีอะไร
อันนี้ลั่นไหมคะหรือว่าไม่ได้ลั่นไม่ลั่นตั้งใจ
ตั้งใจเหรอใจลั่น
แซวเขา ทำไมอ่ะมันต้องลั่นด้วยเหรอ
ก็เห็นครั้งแล้วเราลั่นเรียกที่รักไง
อ่าค่ะ
ไม่ลั่นเหรอครับ
ยังไงดียาย่า
คะ
นั่นเองถามแล้ว
ยังไงดีคะยังไง
เป็นแฟนที่ดีไหมคะวัน
ยังไงดี
ดี
โอ้ยดีที่สุดในโลกอยู่แล้วค่ะ
นี้แฟนที่ดีไหมคะ
เออ
ณเดชน์คะขอถามก่อนนิดยาบอกว่าถ้าจะเรียกสะใภ้ให้ไปขอคุณแม่ก่อนอย่างเงี้ยเราแบบไปขอ
อ่า
อ๋อ
อะไรบ้างยัง
น้องก็คงแซวเล่นด้วยตาม interview แหละครับแต่ว่าถ้ามันมีเหตุการณ์หรือว่าถึงเวลางั้นจริงๆมันก็คงต้องเป็นไปตาม ความมาตรฐานและความ
เออ
อ่อนน้อมถ่อมตนของเราด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยมันเป็นการเข้าหาผู้ใหญ่เรียกว่าเป็นมารยาทนะฮะก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่ามันถึงวันนั้นจริงๆ
อืม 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 แล้วเริ่มวางแผนหรือยังคะ
ฮะยังครับตอนนี้ยังไม่ได้คิดยังไม่อะไร enjoy ชีวิต สนุกไปกับการทำงานสนุกไปกับการท่องเที่ยวสนุกกับการกินด้วยกันทุกอย่าง enjoy enjoy ไป
คนญาญ่าคนแซวว่าแบบว่าที่สะใภ้อย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างคะลูกย่าเดินหน้านิดหนึ่งย่าเดินหน้านิดหนึ่ง
ค่ะ อืมก็หนูว่ามันก็โอเคค่ะแบบไม่ได้รู้สึกว่ามัน
เขินไหมคะ
เขินนะคะ เพราะว่าเอาจริง ๆ ก่อนหน้านี้คือเราก็ไม่ได้คิดจนกว่าคนทักอะค่ะ ใช่ค่ะ
เออเพื่อนๆแซวกันเยอะไหมคะลูก กับประโยคนี้
เพื่อนหนูก็ เรื่อยๆค่ะ
แซวไม่หยุดเลยใช่ไหมเรื่อย
แซวแซวเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่าเราก็แซวคืนได้ไงคะ
ๆอา
แต่จริงๆเราสองคนยังมองเรื่องนี้มันยังไกลใช่ไหม
ก็ไกลค่ะ
ส่วนหนึ่ง
ยังมี
อืม
อีกเราก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นคนที่ชอบ มีความเป็น privacy ในชีวิตด้วยอะไรเงี้ย
อา
ก็เลยไม่ได้อะไรมาก
ไม่ได้กดดันซึ่งกันและกันด้วยค่ะ
อืม แต่ว่าณเดชน์ไม่ติดใช่ไหมคะลูกกับที่เขาแซวกันแบบเรียกว่าที่สะใภ้อย่างเงี้ยเราไม่ติดใช่ไหมคะ
ก็มันก็เป็นเรื่องที่มันห้ามไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับก็ใครๆก็คงอยากจะเรียกกันด้วยอะไรอย่างงี้ด้วย
อา อา
ก็เป็นเรื่องสนุกสนานแต่ก็
ไม่ติด
ก็อาจจะไม่ต้องสนุกสนานมากจนอาจจะเป็นที่เดือดร้อนของคนอื่นด้วยก็ได้อะไรเงี้ย
อา
ก็แบบถ้าแซวก็แซวพอขำๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่ามาแบบโอ้ซีเรียสคาดหวังจริงจังอะไรอย่างงี้กับเรา